สวัสดีจ้า คนสวยไปดูแลเสด็จแม่มาแล้วนะคะ ก็ได้ปลาดุกไปฝากแม่นะคะ แล้วก็ได้ กุ้งฝอยกุ้งฝอยนะให้คุณแม่นะ นี่ พริกแกงเผ็ด คั่วแล้วแตกมันแล้วเดือดแล้ว นะคะ และนี่ก็คือปลาดุกปลาดุกของฉันนะ ปลาดุกของฉัน อ่ะ ฉันชอบตอนใหญ่ๆนะเวลาต้มมันจะได้ไม่เละ นะคะมาจัดกัน จัดเลยตอนใหญ่ๆ จัดเลยพี่น้อง หัวปลาดุก นะฉันแบ่งกับแม่มา 3 ตัวเนาะ มาใส่ นะคะหัวปลาดุกหัวปลาดุก เอาไว้ดูดเอาไว้ดูดอมปลาดูดนะคะ จัดโลดพี่น้อง จัดโลดไม่ต้องอันนี้นะ จัดเลย เป็นไง แหลมไหม